สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแวร์จะมาเล่าปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวแวร์เองนะคะ อยู่ดีๆนะคะ ก็มีอาการคันรอบรูทวารค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ อาการคันนี้นะคะ แวร์ก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ค่ะ จนประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อาการคันรอบรูทวารของแวร์เกิดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ แถมรอบนี้นะคะ มาด้วยอาการขับถ่ายเป็นเลือดด้วยนะคะ และก็ยังมีติ่งเนื้อนะคะโผล่ขึ้นรอบๆรูทวารของแวร์อีกด้วยค่ะ แวร์เลยคิดว่าน่าจะเป็นโรคริดสีดวงทวารแน่ๆเลยนะคะ ไอ้ครั้นที่จะให้แวร์ไปหาหมอนะคะ แวร์ก็มีความอายค่ะ ที่จะไปบอกเล่าอาการให้คุณหมอฟังนะคะ แวร์ก็เลยอาศัยว่าเดินไปที่ร้านขายยานะคะ เพื่อหาซื้อยานะคะ มากิน มาทาแล้วก็มาสอดนะคะ เผื่อว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่แวร์นะคะ ได้กินยาสอดยานะคะ แล้วก็ทายานะคะ ตามที่เภสัชนะคะ ตามร้านขายยาที่แวร์ไปซื้อนะคะ แนะนำมานะคะ ตอนแรกๆมันก็หายค่ะ แต่หลังจากนั้นไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาการก็กลับมาเป็นใหม่อีกค่ะ รอบนี้นะคะ เป็นหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ มันจะมีอาการบวมนะคะ รอบๆรูทวารค่ะ แล้วก็อาการขับถ่ายเป็นเลือดของแวร์นะคะ ก็ยังเกิดขึ้นอีกนะคะ ติ่งเนื้อก็ไม่หดไปสักทีนะคะ และยังโผล่ขึ้นมาเป็นติ่งใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ขอบอกว่าทรมานมากๆเลยนะคะ จนแวร์นะคะ ได้ไปเจอพี่คนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาก็เคยเป็นโรคริดสีดวงทวารเหมือนกัน เช่นเดียวกับแวร์เลย ตอนที่พี่เขาเป็นนะคะ พี่เขาบอกว่าเขามีอาการถ่ายเป็นเลือดค่ะ แล้วก็มีติ่งเนื้อนะคะ เกิดขึ้นที่รอบๆรูทวารเช่นเดียวกับแวร์เลยนะคะ แวร์ก็เลยสอบถามพี่แกว่าแล้วตอนนี้พี่แกหายหรือยัง พี่แกบอกว่าพี่แกหายแล้ว แวร์ก็เลยถามแกกลับไปอีกนะคะว่าทำไมถึงหาย ทำยังไง ใช้ยาอะไรไปหาหมอที่ไหนนะคะ พี่แกบอกว่าพี่แกไม่ได้ไปหาหมอค่ะ แต่ว่าพี่แกนะคะซื้อยาสมุนไพรนะคะ มาทานเองนะคะ แวร์ก็เลยถามว่าเป็นยาสมุนไพรตัวไหน แวร์อยากจะลองมั่งเลย เพราะว่าการเป็นริดสีดวงทวารมันทรมานมากๆเลยนะคะ พี่เขาก็เลยแนะนำแวร์นะคะว่าเป็นเจ้าตัวสมุนไพรเพชรสังฆาตค่ะ แวร์ก็เลยเข้าไป search หาในเน็ตนะคะว่าเจ้าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยสามารถที่จะรักษาอาการริดสีดวงได้จริงไหมนะคะ ปรากฏว่าในเน็ตนะคะ ก็ระบุว่าคนสมัยก่อนนะคะ ในตอนที่เขาเป็นโรคริดสีดวงทวารเขาก็ใช้สมุนไพรเพชรสังฆาตตัวนี้นะคะ มาบรรเทาอาการของเขานะคะ พี่เขาเล่าให้แวร์ฟังว่าหลังจากที่เขานะคะ ได้ทานเจ้าตัวเพชรสังฆาตกระปุกนี้ไปนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ อาการขับถ่ายที่เป็นเลือดของพี่เขานะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ เวลาแกถ่ายนะคะ อุจจาระของแกก็นิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อแกทานไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ ติ่งเนื้อที่โผล่ออกมารอบๆรูทวารของพี่แกนะคะ ก็หดหายขึ้นไปด้วยค่ะ คราวนี้ละค่ะแวร์ก็เลยสนใจนะคะ สั่งมาลองเองบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ แวร์ทานเจ้าตัวเพชรสังฆาตนะคะ ไปประมาณสิบกว่าวันแล้วนะคะ ขอบอกว่าในวีคแรกที่แวร์ทานนะคะ ระบบการขับถ่ายของแวร์ดีมากเลยนะคะ เวลาแวร์ถ่ายใช่ไหมคะ อุจจาระของแวร์นิ่มขึ้นค่ะ และเมื่ออุจจาระของแวร์นิ่มขึ้นนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้อาการบวมรอบๆรูทวารของแวร์นะคะ มันก็ดีขึ้นค่ะ ก็คืออาการบวมมันจะน้อยลงนะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะ ติ่งเนื้อนะคะที่เกิดขึ้นรอบๆรูทวารของแวร์นะคะ หายแล้วนะคะ ขอบอกว่าเหมือนแวร์นะคะ ได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่เคยเป็นริดสีดวงทวารจะรู้นะคะ ว่าโรคนี้ทรมานมากๆเลยนะคะ